สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปภาษาอังกฤษ สิบ ประโยค ที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สิบ ประโยคที่ว่าจะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ สิบ ประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง Let's be clear มาทำความเข้าใจกันก่อนนะ I was out of line ฉันทำอะไรล้ำเส้นไปหน่อย I was out of line ฉันทำอะไรล้ำเส้นไปหน่อย Not a big deal ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร Not a big deal ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร I'm heading out ฉันกำลังออกไปข้างนอก I'm heading out ฉันกำลังออกไปข้างนอก It's new to me มันใหม่สำหรับฉัน It's new to me มันใหม่สำหรับฉัน Let's change the subject เปลี่ยนเรื่องกันเถอะ Let's change the subject เปลี่ยนเรื่องกันเถอะ Mission accomplished ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ Mission accomplished ภารกิจเสร็จสมบูรณ์
What's in it for you? คุณได้อะไรจากมัน What's in it for you? คุณได้อะไรจากมัน
Be patient อดทนไว้ ใจเย็นๆ Be patient อดทนไว้ ใจเย็นๆ I'll deal with it เดี๋ยวฉันจัดการมันเอง I'll deal with it เดี๋ยวฉันจัดการมันเอง เป็นยังไงบ้างคะ กับ สิบ ประโยคภาษาอังกฤษที่กล่าวมา หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะนำ สิบ ประโยคภาษาอังกฤษที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไปสนทนากับเพื่อนๆนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วรับชมกันใหม่กับคลิปตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ